ใหม่จ้ามาใหม่พี่ มามาเป็นๆเลยปูน่ะ จำ
เอาของไปใส่รถก่อน
จำได้
ล้วนนี่
มาจากคลองด่าน มาไม่ได้รัดกามเลย ขึ้นทะเลมาเลย
ปลาลดอีพออีแม่พี่น้องปอก
ดูข้างนี้ด้วยครับ
ถุงเท่าไรปลาลด
รถโลสองร้อยห้าสิบครับมีแต่ตัวใหญ่เลยพี่เอ็ดเปียดอาดบาท เดียว
ปลาชีตัว
เขาว่า
สวยเลยนะจ๊ะเลยนะจ๊ะ
เรียกตัวงองอสิ
เออ ตัวงองอนะ
งองอนะจ๊ะงอ
แก้บ่
อย่ายืดเยื้อนะ เดี๋ยวยางไปเบิ่งไข่ผำจะข้าวกันแต่มันนั่นอีก
หอยลายรสอะไรจ้ะ หอยลายร้อยหนึ่ง ร้อย
เออ ฉันเห็นอยู่พุ่นฉันก็จังยางมาหาเจ้า เรายางไปหาเราก่อน เพราะว่าเพิ่นขายอยู่ข้างหน้าแหม่ เพราะว่าเบิ่งอยู่นี่อันนี้เป็นสาเจ้าอันวะนี่ เห็นอยู่ข้างหน้าโอ้ยยางไปหายายนั่นก่อน เพราะว่าพอล้างแล้วมันโอเคแหม อืม ตะไคร้ผำเพิ่นจัดอีก ถุงเท่าใดก่อนเหรอ
สิบบาทจ้ะ
อันอ๋อ งาม คือตั้งใจมากเนี่ยคือมาบักไข่ผำเลย เอาอีกถุงก็ได้ เอาอีกถุงก็ได้เนาะ นอโจทย์เลย
นอจุดออกแล้วแกง
กล้วยก็มีเด้
ป้าสะออนบักม่วง
จะอมเหรอ
นุ้ยเอาไปแล้วติพ่อบ่ล่ะเดี๋ยว
พ่อ เดี๋ยวนี้ไปไว้
เท่าใดจักโลจักหยัง
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
แม่มเอาหยังแน่
เอาหมึกกับกุ้ง
อืม
สี่ร้อยสี่ร้อยเจ็ดสิบบ่แม่นติ บักไข่ผำเห็นไป
เห็นแล้ว
ใช้หมองไหน
แต่กี้เฮาเอาอันบักอันนั้นไปมันทอดแซ่บบ่
เอาอันไหน
ไอ้ปลาอันนี้ไหมนี่นี่เพิ่นนั่นอยู่นี่ ปลาสลิดไหม ปลาสลิดที่เฮาซื้อไปจานละร้อยตอนนั้นไหม
ซื้อไปใส่วะเอาทอดใส่
น้ำไม่หมุน เห็ดกระด้าง
ช่วงนี้พี่น้องจากกรุงเทพ
ไว้จักรจันทร์เป็นสิติ
พี่น้องเพราะว่าคอนโด
เท่าไหร่
ตอนนี้มันลา
โอ จัดไหม
พี่น้อง
เอาไปซิมเอาไปซิม
เออเอาไหม
เอาจักอันเนี่ยเอาจักอัน
เอาไหม
เอาจักอัน
อันเดียวเนาะบ่เคยกินไหมเอาลองซิมซื่อๆเพิ่น ซิมก่อน ฉันกินแล้วติดใจยังค่อยมาเอาฉันก็บ่เคยกิน
มาดูดู
ดิ
เพราะว่าไม่ได้ไปดูกัน
จังซี่ อีแม่แหล้ว
พี่ทอดกรอบผักเด้อ
ทอดสิ
เพราะว่ามันของในมันจะแตกออก
ทอดแซ่บ
เอา
ทอดถ้าคนเราคนเดียวไปตำใส่แก้วกันทอดแล้วก็ตำใส่แก้วได้
เพิ่นได้ได้ยินแต่เพิ่นว่าป่นไหม
ทอดแล้ว
มันดีแบบ
แม่มันคือตัวใหญ่ดีแท้
ไข่บ่ไข่บ่
ตัวเท่าไหร่คะ กินก็ตึง
ไข่บ่ล่ะ
กินใหญ่ๆ เอาตัวใหญ่ๆจ้ะ วกกลับมานะ สองตัวร้อยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยววกกลับมา อันเอาอันนี้ไปให้ผู้บ่าวกันเด้อ นั่นกำลังร้องเพลงอยู่
นั้นคงไม่ เดินผ่านที่หวัง น้องจะพังมาแล้วหรือไร ทุกวันอายเริ่มหวั่นไหวเพราะเจ้าทิ้งใจ เพราะอาย ลำ ผ่านรักตัว เช้าเย็นเห็น
วายยายหยาด
ที่เคยแวะซื้อกับ ลูกผักปลา แม่ค้ารถเข็น ลูกชิ้นปลาสด
เอาหยังมาไข่
คอยด้วยกันยามเย็นรถผู้ใดน้อยภาพเขาหลับตา รถ รถมาล่ำอันตกรถหัก ความฝันในน้อย ไอ้ยังคอยน้องมาสา
เอาซื้อไว้
อย่าทิ้งให้รอ ส่งอาบาง
ละถุงอยู่ใส่ละ
ทำไม
ถุงอยู่ใส่ของ
แม่ บังคับแต่งงาน หรือทางบ้าน
บ่แม่นเฮาอัน ซื้อมดแดงน้ำเหล้ามื้อนั้น แม่นบ่
ยังเฝ้าคอย
ซื้อไข่มดแดงน้ำเจ้ามื้อนั้น
แมนอยู่ ที่เราว่าอันผสมไข่ผักค่อยได้หลาย